ไขปริศนาปราสาทพนมรุ้ง หลายท่านที่สนใจเรื่องราวของปราสาทพนมรุ้งทราบดีว่า ที่นี่มีปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น และตกตรงกับประตู สิบห้า ช่อง ปีละสี่ครั้ง เป็นตอนเช้าสองครั้ง และตอนเย็นสองครั้ง คำถามสำคัญคือปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือเป็นเพียงความบังเอิญ ในทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ มีนักวิชาการศึกษากันมากมาย แต่ในมุมมองของวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ นี่อาจเป็นการออกแบบที่สัมพันธ์กับจักรวาล วิชาที่ศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างโบราณคดีกับดาราศาสตร์ ที่มีชื่อว่า Archaeoastronomy ซึ่งได้รับความนิยมในต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ แต่ในประเทศไทย ยังเป็นแนวคิดที่ไม่ค่อยแพร่หลายนัก จากการศึกษาข้อมูลและเอกสารต่างๆ พบว่าปราสาทพนมรุ้ง สร้างขึ้นบนยอดภูเขาพนมรุ้ง สูง สามร้อยเก้าสิบหก เมตรจากระดับน้ำทะเล ชื่อพนมรุ้ง เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขาใหญ่ เชื่อว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยเจ้านายขอมในท้องถิ่นชื่อ นเรนทราทิต ตรงกับยุครุ่งเรืองของอาณาจักรขอม และสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างนครวัด ความลับของมุม แปดสิบห้า องศา การศึกษาโบราณสถานขอมจำนวนมาก ทั้งในไทยและกัมพูชา พบว่าปราสาทขอมส่วนใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่มุม เก้าสิบ องศา หรือทิศตะวันออกแท้ แต่ปราสาทพนมรุ้ง หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มุม แปดสิบห้า องศา นั่นหมายความว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตรงกับประตู สิบห้า ช่องปีละ สี่ ครั้ง โดยพระอาทิตย์ขึ้นคือวันที่ สามถึงห้า เดือนเมษายน แปดถึงสิบ เดือนกันยายน และพระอาทิตย์ตกคือวันที่ ห้าถึงเจ็ด เดือนมีนาคม และ ห้าถึงเจ็ด เดือนตุลาคม ทำไมปราสาทพนมรุ้งไม่หันไปทางทิศตะวันออกแท้ มีทฤษฎีสองข้อที่สามารถอธิบายได้ ทฤษฎีที่หนึ่ง ปราสาทพนมรุ้งหันหน้าตรงกับราศีเมษ ในอดีตดวงอาทิตย์ในราศีเมษเคยอยู่ที่มุม แปดสิบห้า องศา แต่เนื่องจากการเคลื่อนที่ถดถอยของแกนโลก ตำแหน่งนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในยุคขอมเรืองอำนาจ นักพราหมณ์ต้องเลือกว่าจะใช้ ราศีเมษหรือวันวสันตวิสุวัต ปราสาทขอมส่วนใหญ่ที่นครอังกอร์ เลือกวันวสันตวิสุวัต มุม เก้าสิบ องศา แต่ปราสาทในประเทศไทยจำนวนมาก รวมถึงพนมรุ้งเลือกราศีเมษ มุม แปดสิบห้า องศา นั่นอาจสะท้อนถึงความเชื่อของพราหมณ์ในยุคนั้น ทฤษฎีที่สอง เกี่ยวข้องกับวันเพ็ญเดือนใจตระ ในจารึกของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกล่าวถึงวันเพ็ญเดือนใจตระ ซึ่งเป็นวันที่พระอาทิตย์คล้อยไปทางทิศเหนือ เมื่อศึกษาด้วยโปรแกรมดาราศาสตร์พบว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทุกๆ สิบเอ็ด ปี ในช่วงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า ซึ่งเป็นวันที่มีการจัดประเพณี เดินขึ้นเขาไปยังปราสาทพนมรุ้ง โดยขบวนพระนางภูปตินทรลักษมีเทวี พร้อมด้วยสัตว์พาหนะทั้งสิบ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน โดยในครั้งถัดไป ที่จะเกิดปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ลอด สิบห้า ช่องประตู พร้อมกับพระจันทร์เต็มดวงในวันเดียวกัน คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างบารายกับปราสาท เมื่อเทียบกับปราสาทเมืองต่ำ ที่มีบารายและตัวปราสาทหันหน้าไปในแนวเดียวกัน พบว่าปราสาทพนมรุ้งแปลกไปจากปราสาทอื่นๆ เพราะบารายของพนมรุ้งหันไปที่มุม แปดสิบเก้า และครึ่งองศา ตรงกับวันวสันตวิสุวัต แต่ตัวปราสาทหันไปที่ แปดสิบห้า องศา ตรงกับราศีเมษ นั่นอาจหมายความว่า ผู้สร้างพยายามรักษาสมดุลระหว่างสองแนวคิดนี้ วิธีการกำหนดแนวสร้างปราสาท นักสร้างปราสาทขอม ใช้เทคนิคทางดาราศาสตร์ที่เรียกว่า Shadow Plot โดยใช้เงาของดวงอาทิตย์ จากเช้าจนถึงบ่ายเพื่อหาทิศที่แม่นยำ และวางแนวสร้างปราสาท ให้สอดคล้องกับดวงอาทิตย์ สรุปแล้ว การออกแบบปราสาทพนมรุ้ง เป็นไปอย่างตั้งใจและซับซ้อน ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ การเลือกหันหน้าไปที่มุม แปดสิบห้า องศา สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของจักรวาล ศาสนา และดาราศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์ของการผสานปฏิทินมหาศักราช เข้ากับโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของภูมิปัญญาโบราณ ที่ผสานศรัทธาเข้ากับวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัว อย่าลืมมาดูกันนะครับ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนี้ ที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์
เออ